สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ พบกับช่องpon CHANEL นะคะ pon CHANEL เด้อค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้ค่ะ พรก็สิกินข้าวก่อนไปเฮ็ดงานเด้อค่ะข้าวกะค่ะข้าวกะตอนแลงเนาะค่ะเนาะเลยหิวเป็นกับข้าวที่ซื้อมาตอนเช้าถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะ ค่ะก็สิเป็นน้ำพริกปลาทูแห้งเด้อค่ะ มีผักขมค่ะแล้วก็บักเขือเด้อค่ะ ปลาทอดไข่ต้มค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมกินค่ะเจียวกระเทียมกระเทียมนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างเด้อพี่น้อง สามารถที่จะลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้เด้อจ้ะ ค่ะก็เจียวใส่น้ำมันก็บ่ใส่แบบบ่หลายดอกค่ะใส่ เพราะมันอันนี้ได้เพราะว่าเราบ่ได้เน้นน้ำมันเนาะค่ะเนาะ ผักขมนี่ก็มีประโยชน์เด้อค่ะพี่น้องผักขมต้มค่ะผู้ใดสามารถที่กินได้ก็กิน ได้เด้อค่ะสามารถต่อต้านมะเร็งนะคะมะเร็งเต้านมได้นะคะแล้วก็มะเร็ง ในปอดนะคะ ลดอาการปวดนะคะนี่ค่ะผักขมค่ะผักขมมันจะเป็นถ้าเป็นตามบ้านนอกเฮาก็สิเป็นใบน้อยๆนะคะ ขึ้นตาม แผงที่ว่าเขาปลูกหอมปลูกผักปลูกกระเทียมนะคะอันนั้นก็คือ เก็บกินธรรมชาตินะคะมันจะเกิดบางทีมันก็จะเกิดเองนะคะแต่นี่ผักขมอันนี้ตัวนี้เป็นใบใหญ่นะคะในกรุงเทพใน อันนี้เฮาเนี่ย มันจะแตกต่างแต่ว่าก็กินได้ค่ะอันเดียวกันค่ะ มันจะอาจจะคนละสายพันธุ์เนาะแต่ก็ประโยชน์มันหลายค่ะในบรรดาของผักเนี่ยค่ะ อันนี้อันดับ2เลยเด้อค่ะประโยชน์ค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิกินได้กับทุกๆคนนะคะผักขมค่ะ ยกเว้นคนที่เป็นเกี่ยวกับ โรคเกาต์หรืออิหยังนะคะพวกกินสเตียรอยด์พวกกินยาพวกจั่งซี้นะคะเขาก็มีข้อห้ามอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าประโยชน์หลายแต่ว่าคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับพวก โรคเกาต์จั่งซี้ค่ะกินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ มากินกันเลยเด้อค่ะ ค่ะปลาทูตำแห้งๆ อันนี้กินกับข้าวเจ้าเด้อค่ะเด้อ อ๋อผมก็บ่ได้มา อหย่างดอก ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ ก็ติดขมัดผมมันเป็นหยังมันถึงก็บ่มัด ผักขมก็มีประโยชน์ บำรุงสายตา ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนของผู้หญิงเราเด้อ ลดมะเร็งเต้านม ปลานิลทอดตัวละ20 บาทพี่น้องมื้อเช้า เป็นคนที่มักกินบักเขือพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พรทำคลิปต่อๆ ไปเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บายค่ะ